นี่เลยไป
โอ้ยโอ้ย
ใจเล็กอย่างกับเด็กป หก เสียเวลาจริงเลย
ใจเล็กก็มีหัวใจนะพี่ แฟนมาส่งครับ โอ้ยพี่โอ้ยโอ้ย เฮ้ยพี่เฮ้ยเฮ้ย ทำอะไรอะมาถอดกางเกงผมทำไม
พี่ขอเช็คของหน่อยได้ปะจ๊ะว่าเบิ่มหรือไม่เบิ่ม
อืมพี่ถ้าพี่อยากรู้ว่ามันเบิ่มหรือไม่เบิ่มอ่ะพี่ก็ปลุกมันให้ตื่นสิจ๊ะ
เท่าไหร่จ๊ะ
อ่า ร้อยห้าสิบจ้ะ
เปล่าจ้ะ พี่บอกว่าเท่าไหร่อ่ะพี่หมายความว่าไอ้นั่นน่ะ มาตรฐานเอเชียหรือว่ายุโรป
ผมว่า แถวนี้มันไม่ค่อยสะดวกนะครับเข้าไปเช็คของในห้องดีกว่า
ได้สิจ๊ะเดี๋ยวพี่จะปลุกปั้นให้หนำใจเลยมามะ มานี่เลยนะมานี่เลยไป
โอ้ยโอ้ย
ไส้เล็กอย่างกับเด็กป หก เสียเวลาจริงเลยไปไหนเราก็ไปเลยไป
โอ้ยพี่ ทำไมพี่พูดทำร้ายจิตใจกันขนาดนี้อ่ะ ไส้เล็กก็มีหัวใจนะพี่
แต่พี่ไม่ชอบมันไม่มัน ไปไหนก็ไปเลยไป
โอ้พี่ ทำไมใจร้ายยังอ่ะ งั้นช่วยจ่ายค่าอาหารให้ผมด้วยนะ
อ่ะนี่สองร้อยไม่ต้องทอนที่หลังอ่ะถ้าไม่ใหญ่พอหัดเจียมตัวไว้บ้าง
ผมจะกลับบ้านไปฟ้องแม่
เออไปเลยไปไปฟ้องแม่มึงเลย เสียเวลาจริงเลย
โอ้
อาหารมาส่งครับ
คนนี้บึกบึน กล้ามใหญ่ ของ ก็น่าจะใหญ่ด้วย
อ๋อพี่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  นี่ ทำอะไรฮะอีชนี
เอ้า นี่ไม่ใช่ผู้ชายเหรอ
ก็เออสิอย่ามั่นเนาะดูสีกางเกงด้วยค่ะนี่ฉันแค่มาส่งอาหารนะคะไม่ได้มาทำอย่างว่าผัวรออยู่ที่บ้านค่ะต้องรีบกลับบ้านจะกินไหมคะข้าวเนี่ย
ไม่กินอารมณ์เสียเอาไปทิ้งเลยนะ
ทิ้งได้ค่ะคุณพี่แต่จ่ายตังค์มาด้วยเนาะไม่ได้ทำการกุศลให้คนยากไร้นะคะมีผัวต้องดูแลค่ะ
เท่าไหร่
ร้อยแปดเก้าค่ะ
เอาไปไม่ต้องทอน
โอเคเนี่ย
ก็บอกว่าไม่เอาไงเอาไปทิ้งเดี๋ยวนี้เลยจะไปไหนก็ไปไป
เอ้า อีนี่ถ้าจะบ้าเนาะไม่เอาสักอย่างเลย อะไรอ่ะ
เอาไปเลยค่ะศูนย์คะแนน บริการไม่ได้เรื่องเฮ้ยข้าวก็ไม่ได้กินมะเขือก็ไม่ได้แดก สาธุขอให้เคสนี้ราบรื่นด้วยเถอะขอให้ได้เจอบิ๊กบิ๊กเบิ่มเบิ่มใหญ่ๆยาวๆ มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า
สวัสดีครับไรเดอร์ส่งสุขบริการทุกระดับประทับใจ ขนาดมาตรฐานยุโรป บิ๊กบิ๊กบึ้มบึ้มใหญ่ๆยาวๆรับประกันความพึงพอใจไม่พึงพอใจยินดีคืนเงินนะครับ
นี่ลุงแก่ขนาดนี้แล้วยังมาเป็นไรเดอร์อีกเหรอ
ถึงลุงจะแก่แต่ลุงก็ยังมีไฟอยู่นะ
แหมลุง อย่าหาว่าฉันว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะลุงอะเก็บแรงไว้ทำอย่างอื่นเถอะ
หนูขิงอ่ะยิ่งแก่ยิ่งมันนะ ลองใช้บริการดูได้นะครับ
อีไม่เอาอะแก่ก็แก่ นี่ลุงอะ ยืนให้มั่นคงก่อนเถอะ
ลุงเนี่ย มีคุณสมบัติครบถ้วนตามที่หนูต้องการเลยนะครับ
อะไร คุณสมบัติอะไรแล้วใครบอกลุงทำไม ลุงถึงรู้เรื่องพวกนี้อ่ะ
อ๋อ ไรเดอร์น้องๆบอกลุง พอเจอออเดอร์หนูเด้งขึ้นมาลุงก็กดรับทันที เพื่อจะมาเติมความสุขให้หนูไงจ๊ะ
พอพอลุง ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น แค่นี้ฉันก็จะอ้วกละไปลุงมาทางไหนลุงกลับไปทางนั้นเลย
หัวใจฉันเจ็บ เหลือเกิน เมื่อเธอปฏิเสธฉัน
นี่ลุงฉันบอกว่าจะไปไหนก็ไปไงไป
จ้ะ เอ่อ ค่าข้าวสองร้อย
อ่ะลุงไปไปรีบไปไป
ข้าวก็ไม่เอา
ไม่เอาไป
เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอนสิบสี่ ตอนที่ฉันนั้นมีแฟนคนแรก ลึกๆข้างในมันหวั่นมันไหว แปลกๆ
ลุงฉันบอกให้ไปไงขอร้องเถอะ
จ้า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 
ไป วันนี้มันวันอะไรวะ เจอแต่เรื่องบ้าๆทั้งวัน <laughs> หมดอารมณ์แล้วกู
นี่ลุง ลุงไปจริงเหรอ
จริงสิวะหัวใจจะได้ชุ่มฉ่ำ ไปแล้วถูกไล่ตะเพิดออกมา
แล้วลุงไปทำอีท่าไหนล่ะคะถึงได้โดนอีชะนีนั่นไล่ตะเพิดแบบนั้นล่ะ
ความจริงก็ยังไม่ได้ทำอะไรเพียงแต่บอกว่ามาตรฐานยุโรปเนี่ยเออบิ๊กบิ๊ก บึ้มบึ้มใหญ่ใหญ่ยาวๆรับประกันความพอใจ
จริงเหรอลุงแล้ว แล้วนางว่าไงต่อครับ
เออเออว่าไง
แกก็แกยืนก็ไม่ไหวอยู่แล้ว บอกเอาแรงไปทำอย่างอื่นปะ